นะครับผมสวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่บรรยากาศของรายการวิศวะกะทะเหล็กนะครับวันนี้นะครับสิมา เปิดเมนูนะครับตอนเช้านะครับเป็นเมนูที่บ่ค่อยได้เห็นนะเป็นเมนูที่สมัยเด็กน้อยนะครับได้กินยายเฮ็ดให้กินนะครับ เพิ่นเอาแตงกวานะครับมาอ่อมใส่แตะใส่หมูนะครับแต่ส่วนหลายหลังๆมาก็บ่ค่อยเห็นคนเฮ็ดแล้วนะครับ รายการนะครับช่วงนี้สินำเสนอนะเกี่ยวกับเมนูไทยบ้านนะครับโดยน้ำปลาร้าไทบ้านนะครับเราก็จะ มาทำเมนูทุกเมนูนะครับที่เกี่ยวกับน้ำปลาร้าไทบ้านเฮ็ดเมนูอย่างใดแน่นะครับเฮ็ดได้ง่ายๆนะครับเวลาเราเฮ็ดอาหารเฮ็ดให้เบิ่งนะครับผ่านรายการนะครับเครื่องปรุงส่วนใหญ่จะ สองสาม อย่างตามที่เรามีในครัวนะครับแต่จริงๆแล้วทำอาหารกิน เองกับเฮ็ดอาหารตามร้านนะครับคนละแบบกันนะครับอันนี้คือนำเสนอในรูปแบบของอ่าสำหรับครัวเรือนนะครับอาหารเมนูอาหารสำหรับครัวเรือนที่บ้านของเรานะครับเฮ็ดกินง่ายๆนะครับกับปลาร้าไทบ้านหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือว่าจะ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับก็ติดต่อผ่านเพจหจกโชคทวีรัตน์นะครับหรือว่าพิมพ์เข้าไปใน Facebook นะครับโชคทวีรัตน์ นะครับก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู อ่อมแตงกวานะครับสำหรับกิน คนเดียว นะครับ ก็ไปเก็บผักมานะครับนี่คือเตรียมก็คือเตรียมกระเทียมนะครับก็จะมี หอมแดงมีตะไคร้ พริกนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบนะครับพริกนะครับอันนี้ผักปลูกเองที่บ้านนะครับเก็บมาพอใส่ อันนี้มันสิตายแล้วมันได้ส่ำนี้ครับก็เลยเอาติดดอกมานะครับ มี ใบแมงลักหรือใบอีตูลาวนะครับแล้วก็หอมสดนะครับ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือแตงกวาตอนนี้แตงกวานะครับหมู นะครับประมาณห้าสิบกรัมหรือว่าแล้วแต่มีนะครับวัตถุดิบเป็นหมูเป็นไก่เป็นหยังก็ได้นะครับตอนนี้เราก็สิมาเตรียมเลยนะครับก่อนอื่นนะครับมาเตรียมเนื้อหมูเตรียม หยังไปส่วนชิ้นเนื้อหมูเราก็หั่นตาม ที่เราชอบนะครับเอาพอดีคำเรา อันนี้ก็จะเป็นหมู ที่ ซื้อมาไว้ถ้าเฮ็ดแบบหลายๆอย่างเพราะว่าโดยปกติแล้วเจ้าของเป็นคน มักกิน ต้มก๋วยจั๊บต้มอิหยังนะครับเราซื้อมาไว้ถ้าเฮ็ดให้มันได้หลายเมนูเป็นผัดก็ได้นะครับก็จะมีติดกระดูกอ่อน ติดกระดูกอ่อนนำนะครับส่วนหลายผมจะเลือกเสื้อซื้อเนื้อหมูที่มันติดกระดูกอ่อนไว้ถ้า เฮ็ดหลายๆเมนู สิเฮ็ดกับแกล้มก็ได้เฮ็ดกับข้าวก็ได้นะครับตัวนี้ เตรียมเนื้อหมูเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสิหั่นแตง ก็บ่มีหยังหลายนะครับ เราก็จะมาหั่นแตงกวากันนะครับ ผมก็จะใช้ที่ขูด ตัดหัวตัดท้ายออกไปเลย ล้างหน่อย นะครับ หั่นแตงแล้วแต่แล้วแต่คนมักนะครับ วิธีการผมก็จะชอบแบบ ผมก็สิเฮ็ดแบบ ปู่ย่าเฮ็ดให้กินสมัยก่อน หนึ่งลูกนะครับแล้วแต่คนมักเด้อครับอันนี้อยากได้สองลูกสามลูกสามหน่วยก็แล้วแต่ขนาดอันนี้ผมสิเฮ็ดกินทีเดียวผม กินทีเดียวครั้งเดียว หั่นตะไคร้นะครับหลายคนก็ยังมีถามเข้ามาอยู่นะครับ มีด มีดนี่ต้องคมนะครับจริงๆเฮ็ดอาหารมีดต้องคมนะครับลับมีดบ่อยๆแล้วกันนะครับหั่นตะไคร้จะให้ให้มันสวยให้ยังไงมีดก็ต้องคมอยู่ดีนะครับแล้วก็วิธีการจับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะจะจับแบบประมาณนี้นะครับเฉยๆถ้าน้ำบานเขาเอาเอาบานเขาจับง่ายๆก็จับให้จังไหนก็ได้อย่าให้มันกิ่งมันอยู่ พยายามใส่ตรงสันนิ้วนะครับ ตัวควบคุมควบคุมใบมีด นะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับเวลาหั่นนะครับเราจะเอายังไงนะฮะเนี่ยมันก็หั่นอะไรถ้ามีดคมนะครับคุณจะหั่นตะไคร้ได้สวยแล้วบางเท่าไหร่ก็ได้นะครับถ้ามีดคมจะออกมาประมาณนี้ เนี่ยฮะถ้ามีดคม แต่ถ้ามีดไม่คมนะครับมันจะ เป็นฝอยๆเป็นเส้นๆออกมานะครับ นี่เขาก็หั่นไป จะหั่นแบบนี้ก็ได้นะครับหั่นกินเองอยู่บ้านนะครับหั่นสลับเหลี่ยมเพื่อความสวยงามก็ได้นะครับอันนี้ถ้าร้านอาหารผมก็จะทำประมาณนี้ นะครับเราก็จะได้ ตะไคร้อันนี้หอมแดงนะครับ ก็จะบุบๆนิดนึง นะฮะ จะบุบๆกระเทียมสี่กีบ บุบนิดหน่อย นะฮะผมจะไม่ตำนะผมขี้เกียจไอ้ขี้ข้านใส่ครก ขี้ข้านล่างหลายอย่างนะครับ ก็จะ ทำง่ายๆนะครับ พริกเนี่ยก็แล้วแต่ถ้าผู้ใดมักลูกโดดก็บ่ต้องนะครับ แล้วแต่เผ็ดนะครับถ้าบ่กินเผ็ดก็ใส่นิดๆน้อยๆไปนะครับอันนี้ผมก็ใส่ไปเพราะว่าผม บางแล้วแต่มื้อครับมื้อใดมักอยากกินเผ็ดก็กินมื้อใดบ่อยากกินเผ็ดก็บ่กิน แล้วแต่คน นะครับ อันนี้เราจะไม่คั่วไม่อะไรไม่ไม่พิธีรีตองเยอะง่ายๆนะครับใส่ ไป นี่คือการเตรียมนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับวิธีเช็ดมีดนะครับอย่านะครับหลายคนถ้าชำนาญแแบบนี้ได้นะครับถ้าชำนาญแล้วถ้าบ่ชำนาญนะครับ คนฝึกเฮ็ดก็หันมาเฮ็ดแบบนี้นะครับวางไว้กับพื้นเต็มนะครับสองฝั่งแล้วก็วาง นะครับ เขียงเคิงก็แล้วแต่อันนี้ผมใส่มาโดนแล้วเขียงตัวนี้สิเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ มันก็จะมีสภาพที่ว่าบ่ปกติแน่ น้ำสต๊อกผมเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่น้ำสต๊อกที่ว่ามันผมเฮ็ด น้ำซุปแจ่วฮ้อนหัวน้ำเชื้อเหลือผมก็เลยเอามา ทดสอบนะครับต่างมาได้ซิมน้ำมาใส่อ่อมแตงความเลย น้ำเปล่าก็ได้นะครับ ไม่มีผลอะไรรสชาติอยู่ที่เราชอบ นะฮะ นะครับมาเบิ่งวิธีการปรุงนะครับตัวนี้ อันอื่นเราก็ ต้มน้ำแล้วก็ ที่เราเตรียมไว้เครื่องนะครับเป็นพริกตะไคร้ใส่ลงไปนะฮะ ใส่ลงไปเลย ครับ แล้วก็ ตัดด้วยเกลือนิดนึงนะครับ มันจะได้มีสีสันที่ดีอาหารนะครับ จะได้ สุก ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ ผมจะ ใส่ เครื่องปรุงอย่างเดียวนะครับตัวนี้ ให้ทุกคนเอาไปลอง ลองเบิ่งน้ำก็ได้นะครับน้ำยาขนมจีนถ้าเป็นประเภทแกงอ่อมก็ขวดเดียวเอาอยู่ไม่ต้องไปเติม ผงชูรสไม่ต้องไปเติมอะไรถ้าจะเติมก็เค็มถ้าเค็มก็ใส่น้ำปลาตัดอีกนิดหนึ่งก็ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ หมูถ้าเป็นเนื้อหมูปกติเนื้อหมูธรรมดาบ่มีกระดูกบ่มีเอ็นนะครับเราใส่ที่หลังแตงนะแต่อันนี้ผมของผมมันมีกระดูกอ่อนติดผมก็จะใส่เนื้อหมูเข้าไป นะครับ เนื้อหมูเข้าไปด้วย ใส่เนื้อหมูให้เนื้อหมูสุกประมาณนึงก่อน นี่ครับ ก็สิได้เนื้อหมูเอาสุกพร้อมมาแกงอ่อมประมาณนี้นะครับน้ำเดือดได้ที่นะครับเนื้อหมูเริ่มสุกแล้วเราก็เติมแตงกวาลงไป แตงกวาลงไป เรียบร้อย จะเป็นอ่อมก็ขาดไม่ได้นะครับเราก็ต้องเติมข้าวคั่วลงไปนะครับก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนอันนี้ข้าวคั่วนะครับใส่ลงไป มีกลิ่นหอมขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็ปรุงรสได้ ผมจะใช้วิธีการกะ ประมาณทัพพีนั่นแหละครับ ผมก็สิกะใส่ประมาณนี้ อ่าให้มันเข้มข้นหน่อย ความนัวหน่อย อย่าลืมนะครับ ปลาแดกไทบ้านนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ หรือว่าเพจหจกโชคทวีรัตน์นะครับ ทุกเมนูของ หลากทำได้หลากหลายเมนู ปลาแดกไทบ้าน จะเป็นต้มเป็นตำเป็นแกงเป็นอ่อมเป็นยำทำได้หมดนะครับ เป็นใส่ไข่เจียวก็ได้นะครับอ่ะปิดฝาไว้ประมาณ สองสาม นาที นะครับ อ้าว ปิดฝาได้ที่แล้วนะครับ ใส่ใบมะกรูดนะครับฉีก ใส่ลงไป ผมว่าใบหนึ่งก็พอแล้วมั้ง อ่ามันหลายแล้ว ใบมะกรูดอันนี้ผมก็จะใส่อย่างนี้เลยนะเพราะผมจะไม่กินอยู่แล้ว เอาแต่กินซื่อๆเอาดอกมันใส่น้ำ ต้นหอม เด็ดเลยนะครับ ง่ายๆ ใช้วิธีการเด็ดเอา คน เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ แกงอ่อมหมักแตงใส่หมูนะครับนี่ น่าทานเลยทีเดียว